สวัสดีครับ REVO มาจากชลบุรีนะครับ ผมจะมาแปลงร่างนะครับ ให้ใหญ่ยักษ์กว่าเดิมนะครับ จะมาเปลี่ยนขนาดยางนะครับ ผมนะแล้วก็ต้องมีการแต่งซุ้มเพิ่มเติมนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับ REVO นะ 2.8 นะครับผมตัวนี้ นะ มาเดิมๆด้วยยาง 265 นะครับ 265 75 16 นะครับผม นะฮะ นะยกมาแล้ว 3 นิ้วนะครับผมนะยางมันไม่ได้ยางดูเล็กไป นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนยาง ใส่ยางมัดนะฮะ อันนี้ยางเดิมเป็นยาง RT นะ RT7 นะครับผม เดี๋ยวแปลงโฉมนะครับจะดูใหญ่กว่านี้นะ รอดูนะครับผม
อ่ะว่าแล้วก็จัดกันเลยครับผมมาเริ่มจากการถอดยางออกนะครับนะเพื่อเปลี่ยนสายยางนะครับผมนะเปลี่ยนยางใหม่นะครับผมนี่ฮะขอบ16นี่เราก็ใส่ไปเลยนะครับ315 75 16 MT นะครับผมนะตัวนี้เป็นยางมัดนะครับผมดอกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ315 75 16 เทียบเท่ายาง35 นิ้วนะครับผมนะนี่แล้วก็เติมลมนะครับปกติด้วยค่าปอนด์มาตรฐานนะครับผมนะเติมลมแล้วนะครับผมเราก็ถ่วงล้อทุกล้อนะครับผมนะแล้วก็ถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยครับมายกใส่รถเลยนะครับก่อนที่เราจะ ลองดูนะครับผมว่ามันจะติดซุ้มไหมข้างหลังนี่น่าจะไม่ติดนะครับผมปกติแล้วเราก็ปอนไว้นะครับถ้าข้างหน้าติดอยู่แล้วครับตอนเลี้ยวเราก็มาเนี่ยครับแต่งซุ้มนะครับผมแต่งซุ้มเสร็จเราก็ ออกไปเทสรถกันเลยครับเราลองเลี้ยวลองขึ้นเนินลูกระนาดยูเทิร์นดูนะครับผมว่ามันจะติดไหมนะครับผมนี่ นะครับผ่านหน้าร้านไปนะครับสักหนึ่งยูเทิร์นนะครับผมนะ กลับมาติดตรงไหนก็แก้นะครับอันนี้เราปาดซุ้มด้านหน้านะครับผมนะปาดแบบนี่ครับเยอะนะครับผมถ้าติด ไม่เยอะอะไรยังไงเราสามารถไปตั้งศูนย์นะครับผมให้มันขยับเดินหน้าได้อยู่นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับตรงนี้นะฮะเราก็จะปาดตามมาตรฐานของเรานะครับว่าปาดเท่านี้เท่านี้นะฮะ นี่ครับถอยมาแล้วครับเตรียมส่งมอบงานนะครับผมนี่ นะฮะรอๆเลยยาง315 75 16เทียบเท่ายาง35นิ้วนะครับผมนี่นะครับ โอเคส่งงานได้ครับผม
ความคิดถึงรุมเร้าในใจ กัดกร่อนฉันจากข้างใน ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ฉันไม่รู้ไม่ชี้นี้ความปวดร้าวที่ชีวิตทุกวันนี้ยังมองเห็นเธอในฝัน แกล้งลืมเธอได้คงดี แต่คนอย่างฉันคนนี้มีชีวิตวันนี้ได้เพียงเพราะเธอคือเหตุผลคือความหมายรักยังไม่เคยจางหาย